โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby. com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2022 เหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในโหมดออนไลน์นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวต้องเรียนท่านผู้ชมทุกคนนะครับว่าต่อไปนี้ผมก็จะเล่นสลับกับ การเล่นกับคนดูนะก็จะมี โหมดออนไลน์บ้างนะครับมีเล่นกับคนดูบ้างนะก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ โอเคก่อนที่จะรับชมนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับจับทีมมาเลยนะครับผมนัดล่าสุดก็แพ้มานะ ใครได้ดูก็ นั่นแหละครับ ยิงไม่คมเองนะแล้วก็โดนสวน โดนตลอดนะครับผมเอาละครับเจอกับทีม น่าจะเป็นทีมจากเวียดนามนะครับผมมาในระบบ 4-4-2 นะครับ มาเราก็มา 4-3-3 ครับเกมนี้ เอาละครับเริ่มเกม บอลนี่ โอเค ดักได้เอาละครับ ไปเจ้านานู้นโอ้โห มีพื้นที่ครับจังหวะนี้ แกเรเบล ปาไปเสาสองจังหวะนี้เนม มาโอ้โห โคตรคมครับลูกนี้ มาขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับจากเนย์มาร์ โอ้ต้องชมลูกคอร์สลูกนี้ครับ โหแม่นยำมากครับแม่จุดนัดพบจริงๆครับ เอาละครับนำมาแล้วครับเกมนี้ ต้องชนะนะ เปิดมาอ้าวล้ำหรือเปล่า จานโอ้โหไม่ล้ำนะครับแต่ก็ยัง สกัดไว้ได้ เป็นบอลสวนด้วยเอาเลยครับมีพื้นที่ไปแล้ว จังหวะนี้รอตัวเติม แล้วก็ปาดเข้ามาจุด เดิมโอ้โห รอบนี้เป็นกุลหม่งเข้าไปครับ เอาละครับ2-0อย่างรวดเร็วครับเกมนี้ ดูครับหูหม่งจ่อๆเน้นๆครับ โหเป็นผลนะเป็นผล ครับ มาแล้ว จังหวะนี้เมสซี่เอา เคลียร์ไปสวยเพื่อน เก็บได้เอ้ยโหยังบอลที่ได้บอย เมสซี่โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ไล่มาแล้วครับผู้เล่นจากเวียดนามครับ1-2ครับจากเลโอเนลเมสซี่ครับลูกนี้ โอ้หลุดมาแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ เอาละครับตีตื้นขึ้นมาแล้ว เก็บได้ที่ไม่มา ต้องเปลี่ยนแกนไปครับ ต้องโยกหน่อยโยกหน่อยฟิกเกอร์โยกไม่ใช่ เอาละครับตรงนี้ ข้ามไปครับมีพื้นที่โอ้โหลูกนี้ก็ให้เผื่อไปหน่อยนะ ให้ถ้าผ่านมานี่ก็โล่งเลยนะ เอาละครับโครส เปิดมา ใช้ความเร็ว ผู้สาตู้เคียวมา ได้อยู่ที่เดบอยครับเอาเลยครับ โอ้โหเดบอยกำลังจะง้างเท้าเปิด เป็นบอลสวนกับ ที่นี่มายังได้อยู่ บอลที่โคสเอาเลยครับเมสซี่โอ้โหโดนแซะ เอาหน่อยเพื่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งเสมอนะท้ายเกม แล้วยิงลูกนี้โอ้โห หลุดออกหลังไปนิดเดียวครับตรงนี้ ต้องเอาให้รอดก่อนนะครับครึ่งแรก สวย เปิดไปครับเอาเลยครับใช้ความเร็วของกุนอาเกโร เจ้านี้อ้าว เสาสองมีเนมานะ โหแต่เปิดลึกไปครับเข้าทางเมนดี้อยู่ เมนดี้ก็พาควบมา แล้วก็จะเปิดเข้าไปก็ได้เตะมุมครับ โหได้เป็นฟรีคิกนะครับลูกนี้เมสซี่ทำฟาวล์ แล้วเดี๋ยวจะเปิดเข้าไปลุ้นนะ เท้าซ้ายมาเปิดแล้วกัน ชึบ โอเค เปิดเข้ามาจะ <laughs> แม่ไซส์ออกไปนะครับ อย่าง2-2ครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปครับโอ้โห ยังนำอยู่2-1นะครับทุกคนเมื่อกี้ผม พูดเสมอ2-2หรือเปล่าไม่แน่ใจลืมละ เนมายังไหวอยู่นะครับ เคไปดูครึ่งหลังครับโอ้โหมีการเปลี่ยนตัว3ผู้เล่นครับ ฝั่งผู้เล่นของเวียดนาม ตรงนี้ เห็นคร่าวๆมีซอนฮึงมินหรือเปล่า แล้วก็มีฟันไดเอ้ยวารานหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปครับ คุณ หาช่องไม่เจอแล้วก็สบายนะครับเรานำอยู่ เล่นชิวๆ หาจังหวะนี้มีช่องขอยิงไกลโอ้โห ต้องบินเซฟครับลูกนี้ อย่างครับยังไม่ได้ประตูที่3เนมาจะเปิดเข้ามาเมนดี้ขึ้นมงโอ้โหเอายังได้อยู่โอ้โหมาเน่ เท้ายังไม่ไหวพอ จังหวะนี้ ตัววิ่งไป เอาละครับสอดตรงนี้สอดมาแล้ว มานี่ถึงหรือเปล่า โอ้ไม่ถึงครับในทานอัลบ้า หลังจากนี้บอลจะสวน คิมดูบอย ที่ไรสเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงควบขึ้นมาเอาเลยครับ โอ้มีความเร็วนะตัวนี้แล้วโอ้โหหลบได้ เอาแล้วครับแต่เปิดเข้ามาแล้วมงลูกนี้โห เอาเลยครับ ลิเนลเมสซี่ครับมงให้ทีม ตีเสมอได้โอ้โหไปเข้าพวดจังหวะนี้ครับทำให้สเตอร์ลิงครับมีจังหวะเปิดเข้ามา โอ้2-2ครับ เกมนี้ ยังไม่จบครับดูเรื่อยๆ กอนเต้ครับ โอ้โห โดนตีเสมอครับแม่ ต้องเอาหน่อยนะเพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อย ยิงไปเพื่อนไป สวย จังหวะนี้แหละ สวย มีตัวเติมว่ะ เติมหน่อยเพื่อนโอ้โหโดนโฉกโดนโฉกจังหวะนี้ ไปแล้วไปแล้ว เมสซี่โยนมา โอ้โหดีได้ฟรีคิกครับแม่ งานหลุดเลยนะ เดี๋ยวเปิดมาให้แกเรเบล ยังได้อยู่เอาครับมีที่เสาสอง เสาสองเปิดมาจุดนัดพบโอ้โห แม่กดไม่ลงครับลูกนี้ โอ้ เอาละครับจะฉกได้หรือเปล่าอ้าวฉกได้ ฉกได้แล้วโอ้โห super save โอ้โห กะเน้นๆเลยนะตรงนี้ โดนฉกได้เอาเลยครับเป็นบอลสวน โอเค โอ้โหดักบอลดีว่ะ เฮ้ยไม่เอานะโอ้แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ แม่มีการต่อเวลาเกิดขึ้นแน่นอนครับ โหต้องเปลี่ยนตัวแล้วนะ ไม่ไหวดีอาร์ตดีกว่า ใครดี โอเค แบนาโน่ลงมา สวยเอาแค่นี้ก่อนนะ เปลี่ยน3ผู้เล่นเลยนะครับ สำหรับทีมชาติไทย ทีนี้อุติตี้ ไวฟานไดครับ ชิลินี่เอาแล้วติด ไปแล้วเจ้านี้กุนยกสวยแล้ว ยิงลูกนี้โอ้โห เอาเลยครับผม ขึ้นนำอีกรอบครับ3-2ครับจากกุนอาเกโร โหลูกนี้ยกมาแล้วหลุดเลยนะ ยิงเข้าไปครับเอาเลยครับผมโอ้โหช่วงต่อเวลาพิเศษดราม่าเกิดขึ้นแล้ว โอเคเคลียร์ไป สวยเพื่อน ที่ ได้อยู่ นิดนึงนิดนึง ข้ามฟากมา แบร์นาโดซิวา ทีนี้คุณมีพื้นที่ ยิงหน่อยเพื่อน เล่นเนียนมาก เอาแล้วหมดเวลาครึ่งแรกสำหรับช่วงต่อเวลาพิเศษครับ ต้องมาลุ้นกันต่อครึ่งเวลาหลังครับมาดูว่า เล่นฝ่ายเวียดนามจะ ตีเสมอได้อีกรอบหรือเปล่านะในเกมนี้90 นาทีตีเสมอมาแล้วนะ เอาในวันนี้ทำชิงกันสวยครับ บอลขึ้นลาฮิสเตอร์ลิงแล้ว ฮาบ้าส่งต่อมา เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ เกิดขึ้นอีกแล้วครับโอ้โหซ้ำรอย เฮ้ย นี้จากคริสเตียโนโรนัลโดครับ โหลงมาแทนเมสซี่นะ หรือเปล่าหรือว่าเมสซี่ยังอยู่ในสนาม โหแต่โดนไปแล้วครับล่าสุด ที่เสมออีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนแกนไป อ้าวแล้วแบร์นาร์โดโอ้โห เปิดเข้ามาเพื่อน มีใครโอ้โหยังเซฟไว้ได้ โหถ้าเป็นอย่างนี้นี่ ต้องต่อถึงจุดโทษเลย โอเคทุ่มไกลมา แล้วแบร์นาโดยิงยัด ขอยิงทีโอ้โหยังติดครับ เอา โอ้โหฟ้าประทานครับลูกนี้ฟ้าประทานครับแบร์นาโดซิลวา โอ้ขอจับมือเลยครับลูกนี้ โอ้ดูครับติด โอ้ไปติดคุณอัลเกโร่ครับผู้รักษาประตู เปิดลูกนี้เอาเลยครับผม นำแบบ ดื้อๆนี่ครับผม โอ้4-3ครับใครจะอยากเชื่อครับลูกนี้ แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้โหก็เป็นทางด้าน ทีมชาติไทยเราครับที่เก็บชัยชนะไปได้ แบบฟ้าประทานนะครับผมนะ ฟ้าได้กำหนดมาแล้วนะ โอ้เกิดขึ้นได้ไงครับเนี่ยโอ้โห โอเคครับผมเกมนี้ก็ชนะไป4-3แบบสุดมันเลยนะทุกคน โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ